บทสวดโพชฌังคปริตร เป็นคาถาพุทธมงคล เสริมสิริมงคล ช่วยขจัดอาการป่วย และต่ออายุผู้ป่วย เสริมสร้างกำลังใจ ทำให้มีจิตใจเข้มแข็ง ต่อสู้กับโรคภัยได้ โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโย ตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะ โพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวิตาพหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสถิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิง สมะเยนาโถ โมคคลานันจะ กัสสะปังคิลานี ทุกขิเตทิสวา โพชฌังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุ สัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเย นาภิปิลิโต จุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุฒาสิ ฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปาหินาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปติธัมมะตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโย ตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะ โพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวิตาพหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิง สมะเยนาโถ โมคคลานันจะ กัสสะปังคิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปฏิธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังคิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปฏิธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะกัสสะปังคิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเย นาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปฏิธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังคิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเย นาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฏฐาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังกิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฏฐาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเย นาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฏฐาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปี ติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเลสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมะทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถโมคคลานันจะ กัสสะปังคิลานีทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตสตัง อภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเลนะ ตัญเยวะ พะชาเปตะวานะ สาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฏฐาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิ มเหสินัง มัคคาหะ ตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา